สบายดีสบายดีพี่น้องบ่ทุกคู่ทุกคนมื้อนี้อ่า เอฟ ซี เพิ่นส่งฝากเคิงมาแต่ไทยพี่น้องเอ้ยฝากมาให้ฝนสามกล่องใหญ่เดี๋ยวฝนสิไปเอากับหมู่ใกล้ๆนี่พี่น้องเอ้ยใกล้เฮิรนนี่กำลังสิไปเอาพี่น้อง คนฮอดบ่อนเอาแล้ว เอาเมื่อใด มันบ่ได้ใหญ่ปานนั้นติเนาะ เจ้านี่ได้บ่ นี่เอามือบ่ได้เด้ ว้ากล่องบางใหญ่หนึ่งพี่น้องเบิ่งน่ะ หนักบ่จัก
สิบเอ็ดโล
โอ้โห กล่องบางใหญ่หนึ่งเอามือสามหอบบ่เฮ้ยสองหอบได้บ่ อ้ายเพิ่นสิมาส่งให้พี่น้องเอ้ยฝนเอามือบ่ได้เพราะว่ารถ จักร <laughs> สองคันก็ยังมาเอามือบ่ได้แล้วนี่นะ
นี่ทุกคนเขาขึ้นรถแล้ว
เรากำลังมาส่งรถใจร้อนเด้อะไร
มาแม่ลูก
รถใหม่มาสั่นเครื่องมาส่งแล้ว นี่ อ๋อจะถอยทับฉันไหมเนี่ยอันนี้ก็ทารุ่นไอแอด เลย โอ้ สามกล่องบางไงเข้าใจได้ อุ้ยโอ้คนนักเลยลิ้น ว้า โถ ทอดเลยพี่น้องนี่สามกล่อง สามกล่องบางไงเพิ่นพามาเฮอนะ ว้าเดี๋ยวสดอีเมะมาแกะก่อนกับแม่พร มาพี่น้อง ทอดแล้วเพิ่นมานี่ สามกล่องบางไงกล่องนักสุดอันนี้นะมาเบิ่งกล่องแรก โอ้โห ค่าฝากสี่แสนห้าสิบห้า
อืมคือแพงใช่ไหม
จนจะหอดพัน
เอา
อ๋อมีขนม
คนแม็กนี่จ้ะ
อ๋อขนม
เออขนม
อย่าบังกล้องแม็ก
มีตู้เย็นน้ำ
โอ้ขนมสวย
โดย
อุ้ย
โอ้ ไข่
น้ำมันไอ้น้ำมัน
ขนม ขนม
เออเบิ้งแกะตัวนั้นพร้อมมันนี่และจัง
ว้า
น้ำมันก็มีวะ
เบิ้ง
เบิ่งเบิ่งเอาไปลูกยับไปลูกแม็ก
เดี๋ยวพาอยู่มานี่เออดีดี
ว้าขนมเต็มเลย
ถ่ายคือกอง
เออส่วนคุณพ่อได้มันจังนัก
ขนมแล้วก็ มีไว้
ขนมแล้วก็มี
มีอัน น้ำยาถูพื้นเป็นบอก
น้ำยาล้างห้องน้ำ
น้ำล้างล้างห้องน้ำแน่
น้ำยา
แล้วก็
น้ำมันโป๊ะ
น้ำมันทอดไข่น้ำ เพราะว่าสายฝนมากินทอดไข่
อืม ก็มากินขนมหมดแล้ว
แล้วก็มากินมี่แบบขนมเนาะนี่ คือใจสายฝนแล้ว
อืมอุ้ยอันนี้ยังไงน่ะ อืมป้า
พ่อ
อ่าเออ
แม่
ผ้าห่ม เบิ่งเบิ่ง
มาแกะแล้ว
ที่เลยเด้แก๊สอันนั้นเนาะรุดเบิ่งลูกกันน้อยนะ
แกะตัวนี้ก็อุ้ยกล้องอะไรอย่างนั้น
ปิง
กินกาแฟ
เป็นกาแฟ
แม็กแม็กอย่าบังกล้องนะ
แม่นั่นนะแค่โอ้โห
อันนี้ได้ฝากพี่น้องนี่นะ
คุณยาย
แม็กอย่าบังกล้องละ
คุณยายได้นั่นตัวนั้น
อุ้ยตื่นเต้นเลย แม่ละมักซินนะ นี่ตัวนี้เด้
มันยังลูก
อยาก
เออปัดพนุงเด้อเด้อ
ยาสีฟันแบ่งสีฟัน
วัดโอ้มา
สไลด์พร้อม
โอ้มามาเบิ้ง
อุ้ยอันนี้
นะ
ขนมพร้อม ขนมอีกเนี่ย
เออแค่ย่อยก็ได้จะได้ถูกว่า แม่นแล้วจังเว้านะ
ขนมก็มี กล่องนี้คือซีเมนต์ป่าแห้งบอกคือว่าพลวานะ
ว่า เบิ่งก่อน
นุ่มปาก
โอ้งามได้แม่ แต่ผู้ไทยมาเข้าไทยไปหากินนะ
เออ
อืมไม่กินก็เลือกเลย เออ
กินรู้ไหนแล้วเป็น
อืม เออแม่ละปลาแห้งแล้ววะน่ะ เลปลาแห้งพี่น้อง
คือเรื่องเป็นแบบนี้เนาะปลาแห้งบ้านมีปลาแห้งบ้านเฮาเนาะปลากระเต้าเขาเอิ้นบ่
ปลา ปลาหมึกปลากระพุ้น ปลากระพุ้นแมงกะพรุน พระ พี่น้องโอ้ยอ๋อ
ไม่ใช่พระ
พระคุ้มครอง
เพิ่นว่าเอามาคือบูชาว่ะพระแปดองค์ พระกิ่งพระอย่างนั้น
ก็งามตรงนี้นะเธอ
พี่น้องนี่
จะพ่ายให้เธอเดินชาติละโผนี่ก็ให้ทำไม่จึงหนุ่มนี่
อ่ะเอาไว้นี่นะ
เอาเอาพูดเอาไม้จับจู่อ่ะ
เอาไว้ซิแล้ว
มันนี่วัดชิน
อืมเห็นเด็กไม่ไม่เท่า
เออคุ้มครองเด้
เออมื้อนี้วันศีลนะ
อบ้าน
มันกินได้มึงนะ
ปลาแห้งทางเบิร์ดน่ะ
ปลาหมึกได้เยอะที่ไหน
ปลาหมึกก็มีปลา
แล้วกระทุนเด้
มีแต่ปลาหมึกอ้าปลาหมึก เป็นโล่พวกพี่น้องนี่ โอ้โห หอมเด้ปิ้งกินกับข้าวได้กินหลายเดือนตั้งได้
กินได้
อ่าขนมเส้นเขามากนะ
เพิ่นมากินแล้วเดี๋ยวนี้กะ
ไว้กินลายมือ กินได้เป็นเดือนเลยน่ะไปเอาไปมีเวิร์ด
ตัวนี้ได้ทะลุ
ไปมา
นะ ถึงอย่างนี้ก็ มากันไม่ได้เป็นจุแบ่งเพื่อนเพื่อนละเล็กละน้อย
อืมกินเล็กน้อย
ข้าวและอันนี้คือมันกันขนมก็กัน
อ่าขนมเล่ อ่า
มีเจ็บเจ็บ
เขาว่าเขามากินเขามาเขามากินเล่เราพาเล่มาเถอะ
ดำดำ
อุ้ย เล่รถที่ชอบเลย
มันเป็นแก๊สอยู่ในอีกสองสามแก๊สอยู่ใน
หม้อค่ะเราวะเราบอกกินหม้อวะ อุ้ยขนมขนม
ว่าแม่ก็กิน
อ่ามาหุงข้าว
มองข้าว
อืม
น้ำเด้
มกเจอนะแม่พล
อย่าพาเบิ่งไว้ก่อน พัดลมนี่อ้าวเม็ดหม้อแบบของเราเลยนี่นะ
โม่กินเด้
น่ะ
มอที่เดินมัน
อุ้ยอันนี้เขามากอันนี้นะอุ้ยลายงาม
โม่แบบแคมโทรศัพท์มันบอก
หม้อต้มน้ำอ้า
เด็ก
ลายอะตะแพงแห้ง
เออลงวัด
กินแต่ห้าตุปูตะปี
มันเป็นลงวัดหม้อแบบตอนนั้นทะเลหม้อแบบ
นั่นแหละมาทุ่งนะมันจ้า
บอไม่กินหม้อสองครั้ง ขนมกระเต็มอยู่
อ๋อ ถูกถูกมากบ่ขนมถูกมาก
มามาไอ้ลินบ่
ถูกมากบ่ขนมเนี่ย
มา เออนี่นะ ลูก
พัดลม
พัดลมบ่วะ
เออพัดลม
พัดลมมือถือบ่
พัดลมพัดลมน้อยนะ
เออ แวบไปนะโรงเรียนนะกระพัดนะบ่
อืม
เออ
พัดไปหันไปนี่นะ
อันนี้ คักอันนี้นี่ชื่อใจสามคนผู้อัน
โอ้ ยคืออย่าง เนี่ย
งามเด้ เดี๋ยวมันหนีบอันนี้ก็ได้ อะไรแล้วนะบริษัทแวน
อ่ะเปิดแล้วนี่นะอ่า อืม
เด็กบ่
เย็นเย็น
ถ้าว่าเรามากินขนมเน่เราก็ฝากขนมเน่มาเฮอ เอฟ ซี นะใจดีแห้ง
นี่ดิ
เอฟ ซี
โอ้ยกาซาผมนี่
ทำเฮอ
เดี๋ยวยาชักผมพร้อมเด้
ของใจอ่ะมีขนมมีอุ้ยสบู่บีไนท์
อืม
ครีมอาบน้ำบีไนท์แม็กกี้
อืออุ้ยนี่
อันนี้พร้อม
นี่แหละพวกแม่จะปูยังนี่
ยาสระผม
แม่ก็งามเลยคนเอ้ยแม่งามมันแท้
ขนมละกล้วยบ่
แม่พักแค่น้อยอีพ้นนั่นดิ
อ้าวแม่งามเด้
เอออันนี้แหละเจ้าพี่
งามคือเจ้าของเลย
น้ำมันของไอ้
เออน้ำมันพร้อม
ดีใจนะ
ใจ
อ่ามีเบิ่งรีวิวให้เบิ่งมีอย่างไรนะ
เอาแม่ยังไม่เห็นได้ขนมได้นี่นะบอ
โอ้มา โบแมนอันนั้นดองลำไยดอง
เออไม่ได้ไม่เคยกินจะเธอได้นี่เนี่ย
ลำไยกระป๋องลำไยกระป๋องน้ำมัน
อันนี้แหละ
ลำไยกระป๋อง อ่า ตากะหรี่
อืมขนม
ปรับขนมอีแล้ว ไอ้นี่แต่บริษัทเครื่องลายมือเลย
อ่า ไปฟังอยู่หน้าคุณเด็ก
มาขนม
อืมขนมนี่
นี่อุ้ย
อ่า
หลายแห้ง
หลุด อื่นได้
แป้งโน่
เออแป้งโน่เรียมมาโต๊ะหาไซเดตัวอันนี้แหละ
มี มี
อืม
เออโซเลอร์นี่เนา
มี
อุ้ยมีแฟบน้ำ
ะ ผงกิโล
อุ้ย
ลงไปทอดแซ่บนะทอด
โอ้ แฟบกับแฟบหาไซตัวนี้แหละ
โอ้ยมีน้ำ
สองพันกะลาม เอ้ยลิ้นซื้อนั่นสอง ราคาพันสอง
น้ำมัน
โอ้ย น้ำมัน
น้ำมันที่แล้ว
เอาน้ำ
แตก
เด้อ
ปลาร้า
เอา
เดี๋ยว
ปลาแดะแม่คูณ
โอ้ใส่ผลตำมะ
กิโลนึงหมดนี่นะสู
ตัวนี้แล้ว
ฮุ่งบอก
กิโลนึงหมดนี่นะ
ตัวนี้อีแล้ว
ปลาพนุ่มสไลด์นี่นะ
ตัวนี้แหละ
อ่าแม็กกี้นี่กะ
ปลาแดะคือหลายแท้ตำมะฮุ่งเขาเองมันตำ
ตัวนี้อีแหละ
มาได้แม็กให้หูจักเออ
มะฮุ่งโอ้
ตัวนี้อีแหละ
เนี่ย เออกินรอดไปเลยแม็ก
มีมีมีขนมเต็มหมดเลยสบู่น้ำ
เออ
โอ้เลือกตัวนี้วะ
นี่
สบู่มะขาม
สบู่มะขาม
นี่ก็คืออีหนุ่มเนี่ย
อุ้ย
หานี่เป็นมด
ฟ้าไทย
นี่ก็คืออีแม่ขนมเนี่ย
เป็นหมื่นป่า
ลุงนี่ก็คืออีแม่ขนมเนี่ย ปุ้งไม่กินกล้องเบอร์
อ๋อ ขนมมัน
ขนมเต็มหนึ่งมีกระป๋องก็มี
ว่า มีก็มี
ปลาแห้ง
ว้า
ปลาแห้ง
หาถุงยางน้อยมาเด้อไปเลยเด้อ
มักเด้
ถุงยางไปซื้อนะคนไปซื้อ ถุงยางห้าง
น่ะก็พนมหลายแห้งเขาแห้งบ่มักจักเครื่องนี้
เออนั่นแหละจังว่ามันมันเขาอีพ่นเขาอยู่มันได้แก
กะปิ กะปิ
อืมขนมนี่
กะปิ
ของขวัญ
กะปิ อ่าสำหรับ กินกับคุณนะลูก
กินกับอันเปิดกับข้าวเป๊ะก็ได้ตำบุ้ง
อืม
ก็จะกินกับมี่นี่เด้กะปินี่นะใส่
ก็ได้
วะ
ป่นนี่
เอาเอามาเพชรนี้แซ่บกว่านะ
ของขวัญ
แนวเพิ่นมากทั้งหมดแล้วอันนี้นะ
แม่บอกนะแม่บอกคนนะแม่คนเหลือกันดีนะ
คือใจแห้งพี่น้องเลยเครื่องแต่ละอย่างนะ คนมากกว่าทุกอย่างเลย
ฟ้าฟ้าฟ้า
ขนมคนก็มากแห้งพี่น้องเอ้ย
เขาเลยแบบแปดพันบ่แม่ทุกอย่างซื้อบ่
ขอข้อมงขับเจอเอฟซี หลายๆเด้อข้อมงขับเจอ
ซื้อบ่
เออเอาแปดพันสิบพันไปซื้อ
เทียน ฝากเครื่องมาให้ฝนแล้วก็ฝากขนมมาให้ฝนกิน
ไฟฟ้าไปซื้อ เออก็หกคูณสิบสี่
ขอข้อมูลขอบใจคิดสิ่งใดก็ขอให้ปรารถนาสิ่งนั้นเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็
หกคูณสิบสี่เลยว่ะ บ้าสิบแปดพันมันแพงนะ
ขอเฮยอยู่ดีมีแห้งแล้วก็ปีใหม่นี้ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้ร่ำรวยเด้อพี่น้อง
เออสิบปลายพันเช้าพันซื้อนะ
เออมันส่งเออตายไป
คือว่าโอนฮะเดี๋ยววะ
น่าจะแห้งให้ทุกคน
คือใจไปทุกอันเลยพี่น้องเอ้ย ขอขอบมกขอบเจอหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
เช้าพันก็ได้
คือใจแห้งผลกับแม่กับแม่ก็
เพาะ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 
มากแห้งพี่น้องเอ้ยนะ
อืม
มากหมดทุกอย่างเลย เอฟ ซี เพิ่นก็ใจดีใจดีพี่น้องเอ้ย ขอขอบมกขอบเจอหลายๆเด้อที่ฝากเครื่องให้ฝน
เขาเจอหลายๆเด้อ
อืม
ที่ซอยหลานสาว
ก็เจอหลายๆคือสิแม่นกินได้อยู่หลายเดินเติบได้นี่นะนะ
เออ
บ่ได้ซื้อขนมได้บัดนี้กัน
อืมเขาเจอแหละเขาเจอหลายๆ
เออห้ามแล้วท่านมาทุบก็เอาเด้อคนบ่ไปแล้วจะเคยเด้อ
ที่ชง ที่สงสารหลานสาว
ท่านเคยซื้อ
ขอบอกขอบเจอหลายๆคิดสิ่งใดก็ขอให้ปรารถนาสิ่งนั้นพี่น้องเอ้ย
อืมสมดังปรารถนาเด้
สมความ
เออลำเมื่อ
อ
ปรารถนา
ร้อยปีใหม่นี่
ขอเฮอร่ำเฮอรวยปีใหม่แล้วก็
อืม
อยู่ดีมีแห้งพี่น้องเอ้ยอันเพิ่มเพิ่มอันเพิ่มซิมก็ขอให้ได้อันมาเป็นร้อยเท่าเลยพี่น้องเด้อ
เออมื่ออื่นก็จะเอาก้อนบ้าน
เออก่อนบ้านบอก
โอ้ยตอนบาท พอดีตอนบาทเลยได้
คนบ้าน
เออทูบบ้านมื่ออื่นไม่เอ๊ะแล้ว
บุญเลย เฮ็ดบุญให้อ่ะคนที่ฝากมานำเลยพี่น้องเลย แต่ว่าคือใจอันผ้าแห้งเอาไว้บูชาอีโพก็มากได้นะให้อีโพเบิ่งเด้อแม่เด้อ
อืม
เด้ออันนี้ขนมเป็นอันนี้เออแนวไม่เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะ
ขนมมาแต่ไทย
เออไม่เคยเห็นแนวนี้จ้ะไม่เคยได้กิน
อันนี้แหละคือใจชุดเอาไว้ตำมะฮุ่ง
อันนี้น้ำยำสลัดบ่หรือพี่เลอลูกฮะ
ฟ้าไทยข้างนอกอันเด้
เออขนมค่ะไม่รู้จักพี่เลอแม่น่ะเนาะ
ฟ้าไทย ฟ้าไทยไปปรุงอาหาร
อืม
อืมไม่เคยมีบ้านเฮาเป็นบ่
มีแต่ว่าบ่มีของง่ายแบบนี้
มีก็มันบ่แม่นรูปแบบนี้เนาะ
พี่เด้ออันนี้นะเพิ่น
มีมีคือกัน
แบบตรงอื่นเลย
โอ้ได้ยาเจ้า
อย่าซาผมและกะคิดมาก
แปดสิบห้าบาทเลย
แต่เขาบ่ค่อยซื้อเพราะว่ามันแพงหรือว่ามันหลาย
โอ้ เออ
อันนี้แหละคือใจสุดพี่น้องเอ้ยปลาแดะไว้ตำมะฮุ่งคนมากแห้ง
อย่าล้างห้องน้ำห้องในอีกเป็น นั่นน่ะสามสิบบาทอันนี้ก็ดีสามสิบบาทก่อน
ของไซก็ไล่ กะปิกะมี่ ขอความมาขอบเจอหลายๆพี่น้องเอ้ยคือใจแห้งโอ้ย
ดีใจหลายๆมันอันนี้ได้สรุป
รถแห้งกระป๋อง
ถ้าเปิดกล้องแต่ดนเลย
คือพาไปรุนเตะหล่นแล้วห้องอยู่ท่าเครื่องที่หอนมาเลิกเครื่องที่มาเลยว่ะแอดนำเลย
จักมือแล้วอัน
สามมือหอนแล้วฝ่าส่วนมาให้แล้วก็หอนหนึ่งมือนึงแล้วก็หอนเฮาประมาณสองมือนี่ล่ะ คือใจแห้งอันนี้ เอฟ ซี เพิ่นก็ใจดีก็ได้ก็ต้องพี่น้องเอ้ยสามกล่องบางใหญ่แล้วก็มีทั้งหม้อมีทั้งหยังเครื่องใช้ในครัวเพิ่นก็ครบเบิดแล้วก็ขนมนี่หลายๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนมักกินขนม
อืม
อันฝนเคยอันเอาลงคลิปลงว่าแบบบ่ได้กินข้าวแต่ละมื้อกินแต่ขนมแล้วก็แล้วกินนี่แล้วก็แล้ว
ไปที่ละเวงละพนนี่
ไม่ได้มี
ตากกับความงามโอ้
มันมีอย่างก็ไว้ให้กินพี่น้องเลย
ลิ้นมีชื่อว่าลิ้น
เพื่อน
มันก็ซื้อ
คักหลายพี่น้องเลยโอ้ขอขอบคุณขอบเจอหลายๆพี่น้องเลย
สลึงนึงบ้า ห้าหุ่น
คลิปนี้ก็
ห้าหุ่นขึ้นเยอะว่าลิ้นทอดบังดูฮะ
คลิปนี้ก็สิได้จบสำนี้แล้วพี่น้องเอ้ย อันฝนก็ขอความมุ่งความเติมเมื่อทุกทุกคนพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าก็ฝนสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คลิปอยู่ได้หลายมือเติบพี่น้องเอ้ย ขอบเติมหลายๆขอบเติมอีหลีพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบสำนี้เด้อพี่น้องบ๊ายบาย แบ่งเธอหลายเฮินพี่น้องเอ้ยหั่นน่ะแบ่งเธอพี่น้องกันกันเฮินใกล้เคียงนี่เอ้ยน้องอีเม
โอ้
แบ่งเธอมาทุกคู่ทุกคนนี่
มึกบ่นี่กะ
เออ
ปลาหมึก
มันมีอันแซ่บมันบ่แซ่บบ่กับอันนั้นคือกันบ่
แบ่งเขาซ้ำกันเด้อ
ไปแล้วมึกน้อยมึกง่ายอืม
บ่คนคือกันบ่
แนวละอ่านแนวละสองอ่านอ่านอ่านนี่นี่
รสชาติมันคือกันบ่
คู่กันนั่นแหละ
นี่ นี่เอออ้าว
แต่ว่าแพ็กน้อยแพ็กใหญ่ซื่อ
อืมอืม
โอ้
อืม
พอพอพอ
สองแล้วนะพ่ออันคนอัน
อย่างหมูมันอีกมาแล้วไม่
ป่านี่ ขณะโมก็ยังอยู่กับเชิดทองแล้วนี่นะอ้าว
หือ
วุ่นวายแฮง
สองแล้วเอามาอีกเป็นห้าผู้ได้สุ่ม นำมือนี้ยังพ่อ
เอออ่านอ่านอ่านพูดละอ่านพูดละอ่านอันนี้ได้ อืมอืม
แบ่งเธอหมดทุกคู่ทุกคนเด้อให้ซ้ำกันเด้อ
อืม ชอบ
เอาเอาเอาแบบนี้เอาแบบนี้เอาแบบนี้ไหมนี่เอาแบบนี้
จะได้หลายแบบ อืม อืม
ตัวผู้ได้แล้วก็เดี๋ยวเอาแบบนี้มาซับกันนะเด้ที่เลือกเป็นอย่างนี้
เอาปลามือละนั่นนะมาคุณยายไปเฮ้อกันนี้พ่อเอาชื่อสิเจ้าหน้าถุงคนนั่นด้วย
มะพร้าว มึก มึกคือกันตรงนี้กัน
เขาเอาไปเถอะ
อันอันใส่ใส่นี่นะจะได้อันใส่ใส่นี่นะ
ไม่ได้ที่เจ้า
อืม
อืม
จักเรา
ทำเราเนอกมากเรา
จักแล้วอยู่ที่
ได้ที่นี่
ก็อยู่บนเตคือกันเออถึงมีคือกัน
แม่ได้ก็มึง
จะได้คนน่ะ
ดีใจบ่
ดีใจแม่โอ้ย
ขอบคุณหลายๆขอบคุณที่
ตอนนี้กาสีเอาเครื่องไปเฮ้อพี่น้องพี่น้องนี่พี่น้องกันนี่ ไอ้แม่แบ่งเขา
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อเฮงๆเด้อนะคนเด้อ
แบ่งเธอพูดแล้วหลงพูดแล้วหลงค่ะ
เด้อเด้อเด้อขอบใจขอบใจได้หลายใช่บ่
ได้หลายเติบสามกล้องใหญ่ ไปตู้อะออกมาเอฟซีพามาเฮอละกล่องนึง ปั่นกันพูดละถงพูดละถง อ้าวของขวัญ เอฟ ซี เอฟ ซี ฝากมาเถอะกล่องมาเยอะเลยแล้วแบ่งกันคนละ ปลาแห้งกับอันนี้ ปลาแห้งกับขนม ปั่นกันคนละถุงคนละถุงคนละเฮิรน อ่ะของฝาก เอฟ ซี คนละเฮิรนของละเฮิรน เอาฝากเฮิรนกันแก๊สมาเยอะเลยอืมสามแก๊ส
นะขอบใจ
คนละเฮิรน